แม่บ้านผ่านยุคกับหนุ่ยพงศ์สุข
ฮัลโหลตาอ้วน โทรมาทำไมคะเนี่ย นี่มันเวลางานนี่นา อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมไว้ให้นะ แล้วงานยุ่งไหมคะเนี่ย ค่ะ ตั้งใจทำงานนะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย จะไหวไหมวะเนี่ย ฝุ่นก็เต็มบ้านเลย บ้านก็รก อะไรก็ยังไม่ได้เก็บ แย่แน่เลยเรา โอ้ย ปวดหัวขนาดนี้ งานก็เยอะ บ้านก็ฝุ่นเยอะ หาคนช่วยก็ไม่มี จะไหวไหมเนี่ย แย่แน่เลยเรา
โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วน้องจ๋านอนพักสักก่อนดีไหมจ๊ะนี่ทำไมไม่โทรบอกแฟนว่าไม่สบายอยู่อ่ะ
โอ้ยคงไม่ทันแล้วล่ะค่ะพี่หนุ่ยไม่ใช่แค่เพื่อนๆมานะคะ ยังมีเจ้านายมาทานข้าวด้วยค่ะ
ฮะ
ปฏิเสธตอนนี้ต้องแย่แน่เลยค่ะ
อืม
พี่หนุ่ยช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย <laughs> พี่ไม่เก่งเลยจ้ะเรื่องงานบ้านเนี่ยแล้วก็อีกหน่อยเดี๋ยวพี่ต้องออกไปแล้วอ่ะ
โอ้ยพี่หนุ่ยอ่ะใจร้าย ไม่สงสารแม่บ้านแสนดีอย่างหนูบ้างเลย
สงสารจ้ะแต่ว่าพี่ช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า พี่ให้ยืมคนใช้ดีไหม
หืมไหนอะคะคนใช้
ฮะ
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงล่ะ
เจ้านี่เนี่ยนะคะ
ใช่
เครื่องเล่นซีดีเนี่ยนะคะ
โอ้โหเรียกซะเสียเลยนี่มันหุ่นยนต์นี่มันนวัตกรรมใหม่ในการทำความสะอาดบ้านเลยนะมันสามารถที่จะดูดทำความสะอาดได้ดีกว่าการกวาดของเธออีกนะเนี่ย
เจ้าเครื่องเล่นซีดีเนี่ยนะคะ พี่หนุ่ยอำหนูหรือเปล่าเนี่ย
มีแต่หนูเท่านั้นแหละที่คิดว่าพี่จะอำเธอนี่สุดยอดของนวัตกรรมการทำความสะอาดของยุคนี้แล้ว
ก็ล้อเล่นล่ะค่ะ ว่าแต่เจ้าเนี่ยหน้าตากระป๋องแบบนี้มันทำงานยังไงล่ะคะ
จะดูคนเนี่ยอย่าดูที่รูปกายภายนอกสิของแบบนี้เขาต้องวัดกันที่ฝีมือหลักการทำงานของเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้คือมันจะใช้แปรงรอบตัวมันปัดฝุ่นเข้ามาตรงกลางใต้เครื่องแล้วก็มีตัวดูดดูดฝุ่นเข้าไปโดยมันจะเคลื่อนที่ไปรอบๆห้องเราเรื่อยๆจนสะอาดเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์รอบตัวของมันเองไม่ต้องกลัวว่ามันจะชนอะไรหรือตกบันไดจนพังแน่นอน โดยมันจะส่งสัญญาณออกไปตรวจสอบสภาพของห้องก่อนว่ากว้างแค่ไหนมีอะไรกีดขวางบ้างพอตรวจสอบเสร็จแล้วมันยังมีเทคนิคการกวาดบ้านได้สุดยอดคือมันจะเริ่มกวาดเป็นก้นหอยออกไปจากตรงกลางห้องแถมยังเก็บกวาดรอยรอบห้องได้อีกด้วยพร้อมตรวจด้วยคลื่นเสียงอัลตราโซนิกและคลื่นวิทยุว่ามันดูดฝุ่นได้หมดจดแล้วจริงๆรับรองว่าห้องเราจะสะอาดเรียมเละเรไรกันเลยทีเดียวยิ่งไปกว่านั้นยังไม่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่จะหมดด้วยครับเพราะมันสามารถวิ่งกลับไปยังแท่นชาร์จได้เองโดยอัตโนมัติแล้วก็ยังมีอุปกรณ์เสริมมากมายอย่างกำแพงล่องหนเอาไว้ตั้งให้มันไม่เข้าไปยุ่งยังจุดที่เราไม่ต้องการเช่นพื้นที่นอกห้องที่เรากำหนดได้หรือห้องน้ำเป็นต้น
เอ๊ะเห็นพี่หนุ่ยบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นดูดฝุ่นได้ อย่างนี้ก็ต้องมีอีกหลายรุ่นปะคะ
มีอีกเยอะเลย เดี๋ยวนี้นะมีทั้งรุ่นขัดพื้นถูพื้นทำความสะอาดรางน้ำฝน ตัดหญ้าทำความสะอาดกระจก แถมยังทำความสะอาดสระว่ายน้ำทั้งสระได้เลย
โอ้โห
การจับหุ่นยนต์มาเป็นคนใช้แบบนี้นะ โอ้โห ปัจจุบันนี่มีหุ่นยนต์มากมายที่วางขายแล้วนะ ทั้งในตลาดต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลย สามารถที่จะเลือกสรรได้เลย แม้ว่าราคาเนี่ยมันจะยังรู้สึกว่าแพงนะ แต่เราลองเทียบดูดีๆ เงินเดือนคนใช้ไม่กี่เดือนสามารถซื้อหุ่นยนต์ได้แล้ว
โห
หุ่นยนต์แบบนี้ข้อดีคืออะไร มันไม่อู้ มันไม่บ่น มันไม่เหนื่อย มันไม่ขโมยของและมันไม่ป่วยใส่เราด้วยนะ
อืมดีแบบนี้ยังไงหนูก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์มาช่วย
ยินดีจ้า
เดี๋ยวตอนนี้หนูต้องขอตัวไปเตรียมอาหารแล้วก็เตรียมเครื่องดื่มก่อนนะคะ
อู้เหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยจัดการให้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพี่ขออยู่ต่อแป๊บหนึ่ง
อะ เห็นพี่หนุ่ยบอกว่าติดประชุมกับติดธุระไม่ใช่เหรอคะ
ก็ ใช่แหละแต่ว่า <laughs> พอดีอธิบายนานหิวซะแล้วอ่ะเดี๋ยวถ้าไปทำอาหารเดี๋ยวพี่ขอช่วยไปพลางๆแล้วเดี๋ยวขอกินด้วยนะ
อืมโอเคได้เลยค่ะ